สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้วันที่ สิบ มกราคม สองห้าหกห้า ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองขาม ตำบลหนองขาม อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมินะครับมื้อนี้ที่พาท่านผู้ชมมามาสำรวจเบิ่งราคางัวนำกันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไปฟังนำกันครับห้อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ห้อยมาจากไสครับ
มาจากโคกโพไซครับ
อ๋อมาจากขอนแก่นเนาะ
ครับ
มื้อนี้นำงัวมาจากโคมครับ
มาสองโคมครับ
อ๋อสองโคมคือโคมนี่เนาะ
อ่า โคมแม่มุม
นี่แม่ แม่มุมอันนี้ลูกเขานอนอยู่เนี่ย
ลูกลูกแดงครับ
ครับ แม่เขานี่อายุจักปีแล้วครับ
แล้ว ฮะ
อายุเขาครับ แม่เขาอะอายุ
ห่วยจักปีแล้วหึ
อ่ะ
ประมาณสามปี
ลูกในท้องเขาตอนนี้เด้อว่าง
ท้องว่างอยู่ครับเพิ่งลูกมันเพิ่งได้บ่ทันพอเดือนครับ
ว่างว่างเนาะ ครับ สูงเท่าไหร่ครับนะร้อยสามสิบเท่าไหร่ครับความสูง
มันสิร้อยสามสิบกว่าอยู่เลยครับ
อันนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ราคาห้องเนาะห้องไว้ห้าสิบเก้า
ครับ ห้าสิบเก้าห้าหมื่นเก้าพันเนาะ
ครับ
ใส่อีกคมนึงใส่ครับที่ไหน
ครับพวกนั้น
ยางมาครับยางมาเลยจ้านี่เนาะ
ครับ
อันนี้เป็นงัวไทยครับบอกครับเนาะ
ครับงัวไทยไทยกลาง
งัวไทยไทยกลางเนาะ
งัวไทยกลางเฮากะ
อืมอันนี้ก็คมหนึ่งแม่ลูกอยู่น้ำกันนี่เนาะ
ครับนั่นแม่ลูกนี่นำกันแต่ลูกก็ขายให้เพิ่นแล้วแต่ว่าเหลือแม่มันครับ
ครับ อ๋อ ลูกนี่เพิ่นจองแล้วเหลือแต่แม่แม่นี่จะว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ครับเพิ่นจองแล้วเหลือแต่แม่ ว่าสามสิบ
สาม
เจ็ดครับ
สามหมื่นหนึ่งพัน
ครับ
อ่ะขอเบอร์โทรนะครับ
ครับศูนย์เก้าแปดสองสี่สอง
ครับ
เจ็ดเก้าสองหกครับ
ห้อยอย่างครับ
ห้อยวิทย์
ห้อยวิทย์เนาะโคกโพชัย
ครับ โคกโพชัย
อ่ะให้ได้ปล่อยเร็วด้วยครับเด้อ
ครับผม
ครับครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับห้อยมาจากไสครับ
มาจากแก้งสนามนางครับ
ห้อยอย่างครับผม
น้อยๆครับ
ห้อยน้อยเนาะมื้อนี้เอาหัวมา
ครับผม
ไอ้นี่จากปีครับผมอายุเขา
สองปีสองปีสี่เดือนครับ
ความสูงครับ
ความสูงประมาณร้อยสี่สิบกว่า
ร้อยสี่สิบกว่าเนาะ
ครับ
ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สี่สิบสามครับ
ต่อรองได้บ่
ได้ครับได้ได้ได้
อ่ะขอเบอร์นะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
ห้าสี่สองหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์
เสียน้อย
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
ไปดูควายกันเลยครับควายกันหลายครับ
ควายเดี๋ยวไปเดี๋ยวถึงจังหวะก่อน
ควายหลาย
น้ำเข้าอีกกี่ควายอ่ะ
ครับเขาไม้แม่แม่ลูกครับ
โอ้
ล้านกว่าบาทแม่ลูก
อยู่ข้อเก่าแล้วเนาะ
ลูกข้อเขาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปผมเลี้ยวงานเร่งก่อนครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจะใส่ครับผม
มาแต่นาแค่ครับ
แกงสนามนางเนาะ
แจ้งสนามนาง
บนี้นำงัวมาจากโตครับ
มื้อนี้น้ำงัวมาสามตัวครับ
อ๋ออันนี้ตัวหนึ่งเนาะ
นี่ตัวหนึ่งท้องครับท้อง
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่นะ
ครับ อายุเขาอะ
อายุเขาก็จะประมาณสามปีกว่า
ท้องเนี่ยครับ
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองได้อีกเดือนแล้วครับท้องตอนเนี้ย
ท้องเจ็ดเดือนกว่าแล้วครับ
อันนี้พ่อห้องไว้เท่าไหร่ตัวไหนครับ
ห้องไว้ห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันเนาะ
ครับผม
ต่อได้บ่ครับ
ได้ครับ
ต่อรองได้เนาะ
ครับ
ใส่อีกสองตัวยิงใส่ครับ
นี่นะครับ
อยู่นี่ เดี๋ยวนะครับว่า ตัวขาวนี่อายุจากเดือนแล้วครับนะ
ตัวนี้ประมาณสองปีเนี่ยครับ
สองปีเนาะ ตัวนี้พ่อห้องไว้เท่าไหร่ครับตัวขาวนะ
ตัวขาวห้อง สามสิบเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดพัน
สามหมื่นเจ็ดพัน
มาเบิ่งตัว สีแดงๆนี่พ่อ ปลุกเขาลุกนะครับ ลูกยืนโชดหุ่นด้วยละ เออ เอาพ่อตัวนี้เท่าไหร่ครับในอันความสูงเขาอ่ะ
ความสูงประมาณ ร้อยสามสิบ
อายุเขาได้ครับ
อายุก็สองปี
พ่อห้องไว้เท่าไหร่ครับตัวน่ะ
ตัวนี้ห้องสามสิบสาม
อ่าสามสามหมื่นสามเอาพ่อขอเบอร์โทรนะครับ
ครับผม เบอร์โทรนำหลานหมดละ
แล้วโทรศัพท์อยู่ พ่อตาบ่มีเบอร์เตี่ย
บ่ครับผมบ่ถือโทรศัพท์ <laughs> แม่นนะครับผมครับผม
แต่คันคันเบอร์ลูกหลานสาวผมมีแล้วเด้อ ผมจะเอาขึ้นให้คือเก่า
ครับ
อ่าห้อยหวัดดีครับ
ครับ
ห้อยมาจากไสครับผม
มาจากบ้านโนนแต้นะครับ
อ๋อคอนสวรรค์เฮาเนี่ยเนาะ
ครับนครสวรรค์นี่แหละ
มื้อนี้นำงัวมาจากโตครับ
นำมาตัวหนึ่งครับ
ตัวนี้เนาะ
ครับ
เอายังไม่ใกล้ครับ อายุจากปีครับตัวน่ะ
อายุประมาณสามปีครับสามปีกว่า
สามปีกว่าท้องเด้ครับตอนนี้เด้อ
มันท้องมันทับผ่านได้สองรอบแล้วครับ
อ๋อครับผม
สองรอบ
สูงประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่ครับนะ
ประมาณกันที่พอได้
เลยสี่
ร้อย
สี่
สี่สิบ
สาม
สิบหยัง
สี่สิบสี่สิบ
สี่สิบขึ้นเนี่ยเนาะครับเนาะ
ครับสี่สิบ
ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ ห้าสิบครับ
ห้าหมื่น
ครับ
ต่อรองได้บ่ครับ
ได้อยู่ครับ
ขอเบอร์นะครับผม
เบอร์ก็ ศูนย์เก้าสาม
ครับ
สี่หกเก้า
ครับ
หกเก้าหกศูนย์ครับ
ห้อยหยังครับ
ห้อยละครับ
ห้อยละเนาะ
ครับ
ครับผม
ผสม แบบ สมตัวจริงครับ คือผมมีพ่อพันธุ์
อ๋อครับ
มีพอพันอยู่
เองครับ
อ๋ออ๋อแล้วมีพวัน
พ่อพันธุ์สองตัวครับ
ครับครับ
ของแท้แล้วเดี๋ยวนี้
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ